มันแม่นแล้ว
หัวน่ะ
โอ้
ไอ้เบิ่งแหน่
เพิ่นกำลังพากันสิเอาหัวตาล
ดีเด้
หัวน้อยๆนะ
ตัดหัว ฮะ
โอ้ย
เพื่อสิได้กิน
อยู่ในแก่มัน
พ่อบ่ ไม่รู้ว่าย้ำกันไปอีกบ่
บ่ บ่เอาความแตกตื่น
นั่นดิ
อืม
ดูนี่แม่
อ๋อ หัวตาเลย
กินหมากแล้วกินนั่นหัวมันบ่
เออพี่น้องเอ้ยสบายดีภาษาเนี่ยเขาเอาหัวตา
<laughs> เมื่อแกงขมบ่
มันโมแมน
ย้ำขึ้นไปอีก
<laughs> สิ หมูซิม
พี่หัวมันอยู่พี่
อยากหัว
นี่คือการทดสอบแบบพิพาทพี่น้อง หัวน้ำผ้า
ซิม
น้องเอ้ย
ไปว่า ทดสอบเบิ่งหัวมันแม่นอีหลีหัวมันหรือคอมันเหรอวะ
เอาหัวตา
ทดสอบแล้วมันแม่นหัวมันวะ
ซิมเบิ่งอีกที
ซีมมีกันละซีมอีก
ซิมซิมหัวตาล เป็นอะไรมันแก่โพดบัวเลยนะ เฮ้ย ฮะโอ้กับมันตั้ง
เพื่อสิได้กินพี่น้องเอ้ยยากลำบากขนาด
มึงเบิ่งแน่นะ
เบิดแล้ว
ง่ายเบิ่งบ่บัดนี้
เรื่อยๆนะมึงเบิ่งเรื่อยๆนะ
มันก็ควร
มันติด
ควรแท้
อ๋อมันติดมันอ่อน
มันติดอยู่ท้องมันก็บ่แห้งล่ะ
ใหญ่มันติด
อืม
ไงมันติด อ๋อเธอ
หืมเห็นและบ่
อ๋อ
โอ้ยกูแห้งกับบ่ดึง
อืม
กระเฮิง
โอ้การ การบึกสีบุหัวตาลเด้อนี่ มีแต่คนบุกเคย
จะพากันเอาอันหนูในโกนมา โอ้ย
มันเป็นเอ็น
โอ้
พี่น้องเอ้ย
เพื่อ
พากันเอาหัวตาลก็เอาบ่เป็นพี่น้องเอ้ย
จักอยู่ห่างใด
จักอยู่
อยู่ห่างเลย
วางใด
โอ้ย
มันหัวมันในหัวตาล
เออ
บ่เคย เจาะ
เพื่อสิได้
แต่เซ็งว่ายัดมันบ่ได้กินหลายเดือนบ่
ยังห่วงอยู่
ไปเอ้ยให้มันลงอ่ะนะ
สี่พลัง
ลงไปตั้งอยู่หน้าหัน
จะตั้ง
สี่พลังจับนี่
พันเวียนวะลูกบาท
หาม
อึบ
โอ้
อึบ
ย
อืม อืมอ่ะ
อ่ะตั้งขึ้นตั้งขึ้นตั้งขึ้น
อึบ ตั้งขึ้นไปได้เฮ้ย
เนี่ยตีนทีมออกนี่เอาควนพาจอออกนะ
เออเอาเอาทางข้างออกก่อนนะวะ
ไปตีอีก อ๋อ ของจริงฮะ ฟาดขาดเป็นลาวเลย ขาดเป็นลาวเลย
สำมากเอาของดีเนาะ <laughs> แทกเอาไปแกงไปหนึ่งเลยพี่น้องเอ้ยแกงคือแกงหน่อไม้
ดีได้เลยนะ
หนึ่งมันก็หวาน
หัวตาลสำนึงบ่ได้กินเด้อพี่น้องเด้อหัวตาลนี่นะ
เออ หลายปีมีเทื่อหนึ่ง
อ่า เก้าปีสิบปีมีเทื่อหนึ่งได้กินหัวตาลเนี่ย
อืม
เนื้อหาย
<laughs> กดนะ กดหน้าบ่อนเป็นหัว ค่ำเลยพี่น้องเอ้ยตะเวนสิตกดินยังบ่ได้เมื่ออยู่
หัวกันได้เป็นกันได้
ไปคิดใหม่ตี จ้างกินยาให้จ้างอยู่บ่ชวน งานบ่ชวนกูเด้อ
ยากกว่าครัวงัวว่าซั่น
เขาก็คือเครื่องง่ายได้เลย
จัก
มันก็บ่ได้เบิ่งฮะ
นี่ไปจะเบิ่ง
อ๋อ มีไผได้เบิ่งไผ มีแต่ว่าเอาแบบงมมือคือกัน
นี่มาต่อที่บ้าน
ที่นี่ง่ายอ้วนดอกว่าคันคอหัวตาลเขาเขาก็บ่ให้
แล้วไปตอดล่ามเพิ่นเลยบาดนี้หัว
เสียไปให้กินเบิ่งติ เพื่อสิเห็นหัวมันพี่น้องเอ้ย ยังมันสอด
โอ้ย
<laughs> งัวมากินหมักตาล
แม่นสูงจะน้อยหนึ่ง
ว่าจะเตอร์เบิดล่ะ
ตัวเตอร์บดบอย
อันนี้กินได้เบิด
เจ๊ง
มันเป็นเอ็น
แน่
เบาแล้ว
เบา
เบาแล้ว เริ่มแล้วเริ่มเบาแล้ว
แน่
ตั้งไว้บ้าน
รับลงบ่
อ๋อ
จำมองได้บ้าน
ลงทางนี้บ่
สำน้ำไม้ใหญ่
ก็
สำปอกน้ำไม้ใหญ่
หัวตาล นี่ แมงอ่วงห้องเด้อพี่น้องเด้อแมงอ่วงห้องแล้วเด้อ
สิบ่เห็นหุ่งทางเมื่อแล้วบ่
เออแมงอ่วงห้องแล้วเริ่มห้องแล้วแมงอ่วงห้องแล้ว เริ่มซ้อมแล้วอ่ะ
เอาเบิ่งเขามาแกะคอ
โอ้ยนะครับนะครับ
ห่วย
เบิ่งสังเกตวิจัยเบิ่งเขามาหาแกะกับตานไปค่อยหนาเขาแกะแบบได้คือละหม่อมค่ะแกะ
ก็
เออ
โตกับ เกียร์หาสิกหาแกะเอาจีกออกคือเขาน่ะบ่ได้บ่เฮ้ย
กูก็พลิกอยู่นี่ล่ะ
พี่หาเหลี่ยมวะ
เออ
พี่หาเหลี่ยมมาไล่ก็ยังบ่หันเห็นอยู่
ถ้าเรามีสาชีพ
เออ
เออ
วิชาชีพ
ถ้ามีสาชีพบ่คือมืออาชีพ
เลิกทิมแน่ผักกั้งผู้โตมัน
บ่เฮ้ยบ่เฮ้ย
มันโปกนะ
นี่ปลากั้งบ่ได้เลยนะ
พูด
มันก็โพดแล้วนี่
ผ้านะคันว่างเอามาให้เราเนี่ย
อันนี้กำลังชุลมุนอยู่
อืม ใช่ทำไม
ยังบ่ได้นะ
เออเริ่มแล้ว เริ่มมันบางเข้าไปแล้ว
จักมันอยู่ใช่ไหม ตัวมันเขาไปกินหนะ
ยังโมโหเลย
มันอยู่วางใด
พันซอยลุงนะ
อ่า อันนี้ก็บ่เคยเห็นจักเทื่อคือกัน แต่ว่าเขาเอาเมื่อปั้นกันกินบ่ทันพอเดือนทำดอก
อืม
ประเทศกับไผนะ
ความแซ่บบ่
นี่เรื่องวัดเนาะ
ไปต้องเยี่ยมบ่
เออ อ่า อ๋อ
มาลากโลเอะ
จีเอาเหงามันออก
ใกล้แล้วพี่น้องใกล้สิเป็นห้องสุเพิ่นเลย
อย่างละ
ใกล้แล้วพี่น้อง ใกล้แล้ว มันใกล้ได้อมึงดูนี่หน่อยๆเนี่ยโอ้ โอ้ยแต่แม่นมันดื้อ สงสัยมันเปียกมันก็เลยฝืด ซีมอีกแล้ว
<laughs> ซิมตลอด
วะ
อันนี้มันเงามันอันนี้
ซีมอีกก็เด้อพี่น้อง
นี่คือการทดสอบพี่น้อง
นั่นแหละเฮ้ย
เป็นอะไร
ว่าสิเป็นหัวมันแท้บ่
ขมบ่
หัวน่ะซับโลดบานซับงัดซับงัด
แม่นอยู่หัวมัน
บ่แม่น
อืม <laughs> ทดสอบ
โพมมันซื่อ
นี่คือการทดสอบเพราะว่า
หนักคั่ว
ทั้งหมดทีมมาคั่วนี่กับบ่ได้ฮู้หยังเลย
มันใส่
บ่เคยคั่ว
บ่ผู้เฒ่าก็สั่นบักบิ๊กนี่กับผู้มันเข้าใจมันก็เบิ่งออก
ไม่ได้หมดจัก
อันนี้ขนาดพ่อบักบิ๊กยังเบิ่งบ่ออกพี่น้องเอ้ย
มีนะ
อ่ะพวกมา
พวกว่าเอาเอาก็บ่เป็นเพิ่นว่า
หวนเต็งอันนั้นเฮ้ยพัน ปลาโลบาบานเรื่อยๆนะ
เอาแบบเอาหมู่อะนะเพิ่นก็บ่เคยเอา
ซับงัดซับงัดถีบ
แห้งหมดทุกเลย
ผมก็คม
ฮะ ฮอดแหละ
ยังบ่แม่นอยู่ ตกลงแล้วมันสิมีเท่าไรเนาะ
อืม คันตัวจริงมันบ่คมแม่นบ่
บ่ผม
อืม
มันสีอ่อนๆหวานๆเลยพี่น้อง
อ่อนๆหวานๆหนึ่งเพิ่นว่า
เออ
ตอนแกงดิก็ตอนบีบหัวพระอยากชิมอยากชิมนะบุชิมมันแล้วเอ้า
คมเลย
แห้งโคตรเลยแหละ
ขึ้นกกตาลเบิดแห้งบ่
หัว ว้าย
นะ
มันยังไปออกมา
แม่
เอาแล้ว
แมงก็มีเฮ้ย
เอานะแม่นั่นน่ะ
เอามาเฮ้ยเอามา
อืม
มันคาม
ของดีเลยน่ะ
เออแซ่บเด้อ
ของดีอีกแล้ว
อาหารชั้นสูง
อ้วนได้จะบ้านกันเลยแม่มันออกแล้วน่ะ
มีท่านสรุปแล้ว
ระวังเลยตะเลินจะตีนเลย
จักมาหลายเถื่อได้กับพระอันอันควรนี่นะ
ที่จางๆข้าออก ของเพิ่นบ่ กวนเพิ่นบ่
อืมของอะไรแหละเลย
เฮ้
อืม
ไหลเมื่อได้จะไปดำหน้าเสียอะไร
โอ้ยหักถึงมืด
อืมฮอดบ่อนนัวเลยเอ้า
ยอดมันแตกหั่น
หักว้า
เด้น่ะวิ่งตัวมันเตะออกนะ
ไหน
อืม
เด้น่ะตัวน่ะมาผูกกบกันน่ะแม่น
อืมก็แม่นน่ะ
บ่หักไปใส่
ไปตามมาแวะ มาแบบมา
ฮอดบอลแซ่บแล้ว
แค่ผ้าผ้าเขาดิ
ใช่แล้วมันลุงมือเด
อยู่ข้างหลัง
ทางวังเหยียบซะเด้อ
เอาอันผ้า
โอ้เหยียบเด้อตีนนะ
ผ้าไอ้แจ้งมันจะง่ายคมมันยอม
อืม
เนี่ย
เอาเมื่อละแกงหนึ่งบ่
เนาะ
เราจะต้องได้ลูกเอ้ยวะ
หวานตัวนี้หวาน
จะกำได้ลูกเอ้ย
อะไรวะเนี่ยเฮ้ยเอามาเริ่มมึงดู
เอาอีกแล้ว
นี่แล้ว
หวานจนรับตาบ่จัก
หวาน
ไปเสียใจแล้วได้คะแนน
อืม
เอาละซิมึงดูเสียมีแห้งยาวๆจ้ะ
ทิ้งไปเลย โอ้ยหมุนไปเลยแสงเอ้ย โอ้เสียเบิด
อืมก็ธรรมดาอยู่ บ่ได้คมมันแล้วเนาะ
เอาเอา
อืมสำสีแกงสำสีต้มผู้
ผมพี่บอกฮะ
กินคาคง โอ้ย
ไปมากินเบิ่งดูพี่น้อง
กินข้าวโค้งเลย
ยากกว่าคั่วงัวที่เพิ่นว่า
หวานแห้งบ่ โอ้ยหัก
นี่คือการคั่วไดโนเสาร์
ปกติ
คั่วเอาหัวมัน
แหละนี่คือคู่เลยแท้แสง
มันเขาบีตัวนี้แล้วมันมันแตกออกนี่
เห็นไหมแบบ
เบิ้งอ่ะ
เมื่อแล้วพี่น้องทำแล้วพี่น้อง
หลังก่อน
เพิ่นสิลอกกาบ ทางในมันก็สิอ่อน เมื่อแล้วบัดนี้คำแล้ว
เอาแกงหมด
อ้าวมันยังตัวนี้แบบหนังหนังกันดีกระดอก
ลายสัตว์บ่